วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ Mox Diary นะคะอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วช่อง Moxgetthink Talk ของเราเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งหมด 2 รายการ รายการที่1นะคะก็จะเป็นรายการชื่อว่า Mox Diary ที่ทุกคนกำลังชมอยู่ ซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเอง Mox ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับ mindset นะคะที่ Mox มีประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมา และรายการที่ 2 ก็จะเป็นรายการ The Marketing Case by Moxgetthink Talk นะคะอย่างที่หลายๆคนรู้กันนะคะ Mox ก็มีธุรกิจเป็นที่ปรึกษาให้คนไทยที่ทำธุรกิจอยู่ในต่างประเทศนั่นเองนะคะด้วยประสบการณ์ที่ Mox เองมีประสบการณ์ในการทำการตลาดระหว่างประเทศหรือว่าบริหารธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ยมันก็ทำให้เราได้มีมุมมองใหม่ๆเราก็เลยอยากจะเอาความรู้ตรงนี้มาแบ่งปันให้กับทุกๆคนที่กำลังติดตามช่องนี้อยู่เพราะบางคนอาจจะทำธุรกิจอยู่บางคนอาจจะกำลังพัฒนาตัวเองอยู่อะไรเงี้ยเราก็จะได้เอา channel เนี้ยเป็นอีกหนึ่ง channel ในการพัฒนาตัวเองในยุคสมัยนี้ให้มันง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของม็อกมีโอกาสได้ฟังบทสัมภาษณ์ของ CEO กลุ่มโรงแรมดุสิตธานีนะคะคุณศุภจี สุธรรมพันธุ์ท่านก็บอกว่าเวลาที่คนเราเนี่ยเจอปัญหา แล้วบางปัญหาเนี่ยมันใหญ่เกินไปที่เราจะแก้ได้บางครั้งเราต้องถอยและพาตัวเองออกมาจากตรงนั้นก่อนแล้วมันจะทำให้ปัญหาเหล่านั้นนะแก้ง่ายขึ้นท่านจินตนาการให้เห็นภาพว่าเวลาที่เราเจอปัญหาแล้วปัญหามันใหญ่เนี่ยมันเปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยกำลังเดินทางให้จินตนาการเลยว่าเรากำลังเดินทางไปเที่ยวทะเลเรากำลังจะนั่งเรือข้ามไปที่เกาะแห่งหนึ่งพอเราไปถึงที่เกาะแห่งนั้นแล้วเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าเกาะนั้นใหญ่มากมีขนาดใหญ่มหึมามาก และหลังจากนั้นเนี่ยพอเรานั่งเรือออกจากเกาะนั้นไปเราหันหลังกลับไปมองเกาะอีกทีนึงเนี่ยเกาะที่เราไปมาแล้วมันใหญ่มากเนี่ยมันจะค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆตามความห่างที่เรือเราห่างจากเกาะ เพราะฉะนั้นเกาะเนี่ยเปรียบเสมือนตัวแทนของปัญหา เวลาที่เราเข้าไปอยู่ในปัญหาเราเข้าไปอยู่ใกล้ปัญหาปัญหามันจะดูใหญ่มากจนเราแก้ไม่ได้บางครั้งเราต้องพาตัวเองถอยออกมาจากปัญหาก่อนแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นปัญหาได้หลายมุมมากขึ้นปัญหาที่เคยใหญ่เหมือนกับเกาะที่เราไปอยู่ใกล้ๆก่อนหน้านี้มันจะค่อยๆเล็กลงเมื่อเราถอยหลังออกมาแล้วเราจะแก้มันง่ายขึ้นด้วย ม็อกมีโอกาสได้ใช้หลักการนี้ในการเข้ามาแก้ไขปัญหาชีวิตของตัวเองเหมือนกัน ตอนที่ม็อกกำลังอยู่ในวัยใสวัยเฟรชชี่การมีความรักแบบวัยรุ่นเนี่ยนะคะเราก็มีโอกาสได้มีความรักแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเอาละฉันเนี่ยจะอยู่กับคนคนนี้ตลอดไปฉันรักและทุ่มเทแล้วคนคนนี้แหละก็จะเป็นคนสุดท้ายของชีวิตแต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็รู้นะคะว่าความแน่นอนมันก็คือความไม่แน่นอนพอวันที่เรากลัวที่สุดมาถึงคือวันที่ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้เนี่ยเราต้องแยกทางกันแล้วเนี่ย แต่พอเรามานึกถึง หลักการเมื่อกี้นี้แล้วเนี่ยปัญหาบางปัญหาถ้าเรายังอยู่ในปัญหาเรามันก็ไม่สามารถแก้ได้เราก็ต้องถอยตัวเองออกจากปัญหามาก่อนม็อกก็เลยถอยตัวเองออกจากปัญหาถอยตัวเองออกจากความสัมพันธ์นั้นก่อนพอเราถอยออกมาเนี่ย มันทำให้เราได้ตกผลึกในหลาย ๆ มุมมองมากขึ้นว่า ก่อนที่เราจะไปรักใครเนี่ย เราต้องเริ่มที่จะต้องรักตัวเองก่อน แล้วถามว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นทำไมมันถึงเกิดขึ้น อ๋อ เราตกผลึกว่าปัญหาเหล่านั้นนะมันเกิดขึ้นเพื่อทำให้เรารู้ว่าจริง ๆ แล้วว่าเราต้องการอะไรในความรักกันแน่ เราเป็นคนชอบคนรักนิสัยแบบไหน แบบไหนที่เราชอบแบบไหนที่เราไม่ชอบ พอเราออกมาจากปัญหาเนี่ย เราก็จะค่อยๆเรียนรู้ว่า อ๋อ เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องธรรมดานะ ที่การที่คนรักกันเนี่ย คนมารักกันเป็นเรื่องที่สวยงามมาก แต่พอวันหนึ่งมันไปกันไม่ได้แล้วเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องยื้อ เราก็แค่อนุญาตกันและกันให้ไปเจอเส้นทางไปเจอคนที่ใช่ของตัวเองได้เร็วขึ้นเท่านั้นเอง เราจะยื้อทำไม เพราะฉะนั้นการที่เราพาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนั้นน่ะ มันทำให้มอกตกผลึกอะไรหลาย ๆ อย่างได้เยอะมาก อันเนี้ยมันเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เราเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน บางครั้งปัญหาบางปัญหามันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ ถ้าตัวเราเองยังอยู่ในปัญหานั้น บางครั้งถ้ามันใหญ่เกินไปที่เราจะแก้ได้ แค่เราถอยกลับมา เราจะเห็นปัญหาเหล่านั้นน่ะได้หลายมุมมากขึ้น ปัญหามันก็จะเล็กลงเหมือนกับที่เกาะที่มันเล็กลง แล้วเราก็จะสามารถแก้มันได้ที่สุด หรือถ้าแก้ไม่ได้ เราจะได้ตกผลึกบทเรียนอะไรบางอย่างที่ทำให้เราสามารถที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าได้ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม Mox Diary Podcast นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน episode หน้า ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำให้สังคมดีไปด้วยกันนะคะ